เรื่องมันเริ่มจากพวกเราแค่เด็กมัธยมที่รวมตัวกันเพราะใจรักดนตรี ซ้อมกันในห้องเก็บของที่บ้านเพื่อน อุปกรณ์ก็งั้นๆ แต่ไฟแรงเกินร้อย ชื่อวงเหรอ ฝุ่นดาว ฟังดูเพ้อฝันดีไหมล่ะ แรกๆก็เล่นตามร้านเล็กๆในหมู่บ้าน ได้ค่าขนมคนละนิดหน่อย แต่ก็ดีใจจะตายแล้ว มีคนฟังเพลงที่เราแต่งเองด้วย แต่ความจริงมันโหดร้ายกว่านั้นเยอะ การหาที่เล่นยากมาก ร้านส่วนใหญ่ก็อยากได้วงที่เล่นเพลงฮิตติดหูมากกว่า เพลงพวกแกมันไม่ตลาด เจ้าของร้านคนหนึ่งเคยพูดใส่หน้า เราก็พยายามนะ เปลี่ยนแนวเพลง ปรับปรุงฝีมือ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ใช่ตัวเรา คืนหนึ่งหลังเลิกเล่น พวกเรานั่งกันเงียบๆที่ป้ายรถเมล์ฝนตกพรำๆ รู้สึกท้อแท้กันหมด หรือว่าเราควรจะเลิก เพื่อนคนหนึ่งเอ่ยขึ้นมา แต่ทุกคนรู้ดีว่าในใจลึกๆ เรายังไม่อยากยอมแพ้ สุดท้ายเราตัดสินใจทำเพลงของเราต่อไป เล่นในที่ที่เราอยากเล่น ถึงคนฟังจะไม่เยอะ แต่เราได้เล่นในแบบที่เราเป็น นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ถึงวงฝุ่นดาวจะไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้าง แต่เราก็ยังเล่นดนตรีด้วยกัน และนั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราแล้ว